สวัสดีครับ
นายศุภวิชญ์ ลุนจันทาครับ มัธยมศึกษาเลขม.4/3 เลขที่ 14 ครับ วันนี้จะมาอธิบายโครงงานเรื่องการจำลองห้องนอนไฟฟ้าครับ แบบจำลองห้องนอนไฟฟ้า เพื่อคิดการจำลองการแต่งห้องหรือการเอาไปเป็นแบบแนวคิดในการออกแบบ ก็ได้สิ่งที่เป็นการจำลองแบบไฟฟ้า เพื่อความเสมือนจริงมากขึ้น และยังสามารถเอาไปเป็นการตกแต่งได้ด้วย วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการออกแบบ 2 เพื่อเสริมสร้างความคิดการออกแบบ 3 เพื่อการสำรวจโครงงานห้องนอนหรือห้องอื่นๆ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน 1 ส่งเสริมการมีเป้าหมายการคิดโครงงาน โครงสร้างและการคำนวณ 2 ปลูกฝังเอาใจใส่กับการทำความสะอาด 3 สามารถเอาไปเป็นแนวคิดต่อยอดได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน ไม้โมเดลตุ๊กตา หรือแบบจำลองห้อง 1 ชิ้น อุปกรณ์ตกแต่งขนาดเล็ก สายไฟ ถ่านไฟฉาย ไม้แผ่น